สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับการแกะวิกแต่วันนี้นะคะวิกที่เราจะแกะเนี่ยไม่ใช่วิกผมยาว ไม่ใช่วิกผมบลอนด์ไม่ใช่วิกผมบ๊อบแต่เป็นวิกทรงรองทรงนั่นเองแล้วเราจะมาแกะให้ดูกันนะคะ ว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง ที่มาที่ไปของการซื้อวิกนี้นะคะ ก็คือตอนตะกี้เนี่ยเราผมยาวกว่านี้นะคะจะแปะภาพให้ นี่ก็จะผมยาวประมาณนี้แล้วเราจะต้องตัดเพื่อ ตรวจเครื่องแต่งกายของโรงเรียนแล้วโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่แบบว่าให้ไว้ผมไม่ได้ คือกฎคือให้ไว้แค่แบบห้าเซนเนาะไม่เกินนี้ เราก็เลยคิดว่าซื้อวิกมาใส่ดีไหมแต่วิกที่เราจะซื้อเนี่ยความยาวก็เกินห้าเซนนะคะ มันก็คือแบบเอามาใช้แทนทดแทนกันไม่ได้ ก็ทำการสั่งมาแต่ว่าถามว่าจะได้ใช้จริงไหมก็ไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าก็จะเอามา unbox แล้วก็แกะให้ทุกคนดูว่าวิกผมสั้นรองทรงเนี่ยใส่แล้วมันจะเป็นยังไงจะเนียนเหมือนที่เขารีวิวกันไหมไปดูกัน และนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของพัสดุที่มาส่งเนาะซึ่งวิกผมสั้นนี้เนี่ยราคาคือสามร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าไม่รวมค่าส่งเนาะรวมค่าส่งก็เป็นสี่ร้อยบาท แต่ว่าราคาสี่ร้อยนี้อยากบอกว่าดิฉันมีวิกผมที่แบบ เป็นเหมือนวิกคอสเพย์ของญี่ปุ่นเนาะที่มันจะเป็นผมแบบ ไม่เหมือนผมสั้นมาก แต่ก็จะยาวแบบนี้เข้าใจวิกคอสเพย์มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ใช่ผมบ๊อบมันจะเป็นเหมือนทรงผมผู้ชายญี่ปุ่น มันจะยาวแบบ เกินเนี้ยมาแล้วก็เอาไปตัดมานะคะ ก็คือตัดให้เป็นเหมือนรองทรงเลย แต่ว่าสีเนี่ย จะไม่ใช่สีดำจะเป็นสีแบบนี้ แล้วความเงาก็คือมีเยอะมาก ตัดออกมาแล้วหน้าตาก็จะ ประมาณนี้ใส่แล้วก็จะตลกหน่อยๆ เดี๋ยวมาดูว่าหนึ่งร้อยกว่าบาทกับสามร้อยห้าสิบที่มาส่งเนี่ย จะคุณภาพแตกต่างกันไหม ไปดูกัน และนี่นะคะก็คือวิกผมทรงรองทรงของดิฉันที่แกะกล่องมาอยากจะบอกว่าสีนะคะเป็นสีดำแล้วก็ความเงาเนี่ยไม่มากเนาะใกล้เคียงกับผมจริงอยู่เดี๋ยวเราจะมาลองแกะแล้วก็ใส่กันแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องบวชก่อนนะคะ ซึ่ง เน็ตดิฉันคือขาดไม่ไหว แล้วเราลองใส่เน็ตนะคะ แล้วก็ลองใส่วิกตัวนี้ดูกัน แต่ว่าอยากจะบอกว่าทางร้านไม่ได้แถมเน็ตคุมผมอะไรมาให้เลยนะคะ ไม่แถมอะไรเลย กับราคาแบบรวมส่งสี่ร้อยเนาะ ใส่เน็ตแล้วก็เก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแกะกัน ความสวยก็คือเลิศอยู่นะ แต่มาดูว่ามันจะเข้ากับหัวดิฉันไหม เพราะว่า หัวคนเราก็ขนาดไม่เท่ากันนะคะ วิกก็แบบ มันทำมาแบบตามไซส์อะ ถ้ามันเข้ากับ ศีรษะของเราไม่ได้ มันก็จะแบบใส่แล้วไม่สวย มาเริ่มเลย นี่นี่ก็คือแบบ หน้าตาวิกนะ อันนี้ก็จะเป็น จอนเนาะ เขาเรียกว่าจอนไหม บีบสักนิดนึง อันไหนเป็นด้านหน้า นี่เป็นด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง มา มาเริ่มกันดีกว่า หนึ่ง สอง ใส่ที่แบบ แล้วก็จะดึงวิกนะคะ ให้มันแบบ ตรงกับ ศีรษะของเรา ก็หวีมันลงมา ใช่ไหม อุ้ย ถ้าแบบ ของอีฉันเนี่ยมันจะมีความยาวหน่อย ยาวกว่าแบบ ยาวคุมตาเนาะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ อุ้ย ทุกคนว่าไงคะ เนียนหรือไม่ คอมเมนต์ที อันนี้คือเนียนไม่เนียนก็คือแล้วแต่แบบทุกคนจะตัดสินใจเนาะ มันปกตาเนาะ มันปกตาแล้วก็จะแบบ แสกออก <laughs> ไม่ทำไมมันฟูวะ ตรงนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ จัดแจงก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่งั้นมันไม่เนียนเด้อ ดึงให้มันแบบเต็มแม็กซ์ ก็หวีให้เรียบร้อยซะ ทำไมตรงนี้มันเป็นฟูๆอ่ะ มันเป็นเพราะอะไร มันเหมือนไม่ใช่วิก ตอนนี้คือมันแบบยาวเกินไป เราจะต้องหวีแสกออก แล้วด้วยความที่มันไม่ใช่วิกแบบทอมือ มันก็จะแบบ ไม่เห็นตรงนี้ ถ้าแบบเป็นวิกทอมือน่าจะเนียนกว่านี้ <laughs> ใส่แล้วทำไมหน้ามันอย่างนี้วะ อ่ะ ขอตัวไปจัดแต่งทรงผมก่อนเนาะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ตัดแต่งทรงผมนะคะ หวีจัดตกแต่งนิดหน่อยก็จะได้ทรงประมาณนี้ ที่ถ้าสมมตินะ ถ้ามันทอตรงเนี้ย ทอตรงกลางหนังศีรษะ ให้เป็นทอมือ มันจะเนียนมาก เพราะว่ามันจะแสกกลางได้แบบว่า ไม่โป๊ะ เข้าใจไหม แต่นี่คือมันไม่ได้ทอ มันก็เลยแบบไม่เนียนเท่าไหร่ แต่โดยรวมนะคะ ให้ดูแบบว่ารอบหัวเลยว่าเป็นยังไง ด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้ คือเขามีการเก็บรายละเอียดการแบบตัดผมแบบของผู้ชายมาเป็นอย่างดี คือถ้ามองแบบ ถ้ามองเผินๆเนี่ย ก็จะไม่รู้นะคะว่าใส่วิก แต่ถ้าแบบมองแบบจ้องอย่างเงี้ย ดูก็รู้แล้วปะเนี่ย แค่เนี้ย ก็โป๊ะแล้ว เห็นผมจริงแล้ว สำหรับวิกทรงนี้นะคะ ใส่แล้วเนียนไม่เนียนก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนจะมองเลยแต่ส่วนตัวก็คิดว่าเนียนในระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่เนียนมากเนาะก็อย่างที่บอกไปค่ะ ถ้ามันแบบทอมือตรงเนี้ย ทอเป็นตัวทีอ่ะมันจะเนียนมากกว่านี้เลย เพราะว่ามันจะแบบ แสกกลางได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการมาแกะวิกนะคะ ที่เป็นวิกรองทรงนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนี่เป็นวิกที่แบบ สั้นมากตั้งแต่เคยซื้อมาเพราะว่าปกติเราจะซื้อแค่แบบวิกผมยาวที่แบบใส่แล้วเป็นผู้หญิงนะอันนี้คือแบบฉันซื้อวิกรองทรงมาใส่ไปโรงเรียน แต่ว่าความเป็นจริงมันก็ใส่ไม่ได้จริงหรอกเพราะว่า ใส่ยังไงคนก็ดูออกนะคะ ว่าเป็นวิกเนาะถ้ามองแบบใกล้ๆเนี่ยดูออกแน่ แต่ถ้าแบบมองผิวเผินอย่างเงี้ยก็ดูไม่ออกแต่อย่างว่านะคะ เวลาเขาตรวจเครื่องแต่งกายเนี่ยเขาไม่ได้มองไกลแบบ ขนาดนี้เพื่อตรวจนะเขาเดินมาตรวจใกล้ๆเลย เพราะฉะนั้นใส่ไปยังไงก็โป๊ะนะคะ นอกจากเราจะแบบไปทำเรื่องกับโรงเรียนว่าแบบขอไว้ผมแต่ขอใส่วิกไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเพื่อให้คนแบบคนอื่นไม่ได้แบบมองเราว่าแบบเออเป็นเด็กเส้นหรออะไรเงี้ยไว้ผมได้ ก็ถ้าคุยกับโรงเรียนโดยตรงก็น่าจะใส่ไปได้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไว้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย